วัสดุอุปกรณ์ในการทำก็คือนี่ก็คือน้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมแดงซอยนะครับ อันนี้เป็น ละเป็นผักชีกับหอมซอยนะครับ มะนาว แล้วก็อันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บครับ อันนี้คือ signature ของ น้ำจิ้มแจ่วก็คือข้าวคั่วครับ แล้วก็อันนี้เป็นผงชูรสครับ แล้วก็อันนี้เป็นพริกป่นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็น ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มแจ่วครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราก็มาเริ่มวิธีการทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำมะขามนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำมะขามไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาตามด้วยพริกผงครับ พริกผงนี่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ใครชอบกินเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ใครกินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ อันนี้ผงชูรสนะครับ เป็นผงนัวครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ไปเลยครับ ตัดหวานหน่อยครับ จะอร่อยพอดีนะ ต่อไปก็เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลานี่เราจะใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ อร่อยแน่นอนครับสูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรทำเยอะนะครับ ทำกินกันหลายคนครับ อันนี้เป็นมะนาวครับ มะนาวเราใส่ประมาณลูกหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม ให้กับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจะมีความหอมมะนาวนะครับ ใส่ไปเลยครับ บีบไปเลย ปกติมันก็จะเปรี้ยวน้ำมะขามอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ใส่มะนาวเพื่อเพิ่มความหอมลงไปได้อีกครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ชิมนะครับ อืม รสชาติพอดีแล้วนะครับ เราก็ใส่หอมซอยของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ปกติจะซอย ก็ได้ครับ ไม่ซอยก็ได้ แต่ผมว่า ซอยแล้วเวลาเราจิ้มหมูลงไปเนี่ยมันติดหมูขึ้นมา มันทำให้เราได้กลิ่นหอม ด้วยครับ นี่ก็คือหอมกระเทียม เอ้ย ไม่ใช่หอมกระเทียม นี่ก็คือหอมผักชีนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ที่เราทำ สุดท้ายเราก็ signature ของเราก็คือเป็นข้าวคั่วนะครับ โรยไปเลย น้ำจิ้มแจ่วหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่ก็คือจะได้แล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วของเรา หอมผักชีน้อยไปหน่อย ใครชอบมากก็ใส่มากนะครับ เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับ รสชาติ ต้องชิมก่อนนะครับ ว่าถูกใจเราหรือยังเราก็ค่อยเติมใหม่นะครับ